เปิดไฟล์มาแล้วใช่ไหมคะ ไปที่คำสั่งพิมพ์นะคะ เราจะเลือกสไลด์ไหน เราจะปริ้นหน่วยไหน เราก็ใส่หน้าใส่สไลด์เราไป เราจะปริ้นสไลด์ 6 ภาพที่ 6 ใช่ไหมคะ ก็ใส่ไป ใส่ไปไปที่คุณสมบัติเครื่องพิมพ์ ไปตั้งค่าหน้ากระดาษนะคะ ตั้งค่าหน้ากระดาษ ให้คุณครูเลื่อนตรงนี้นะคะ คุณครูเลื่อนตรงนี้นะคะ กดคำว่าการเรียงโปสเตอร์ไปที่ระบุค่ะ ไปที่ระบุแบ่งเป็น 2 ส่วนก็คือความกว้างก็คือประมาณ 2 กระดาษ A4 ต่อกัน 4 ก็คือ2คูณ2ก็คือ 4 กระดาษ A4 ต่อกัน3คูณ3ก็คือ 9 กระดาษ A4 ต่อกัน4คูณ4ก็คือ 16 กระดาษ A4 ต่อกันนะคะ ถ้าอยากให้เห็นชัดก็3คูณ3ค่ะ แต่ถ้าเอาไว้โชว์เฉยๆก็2คูณ2ค่ะ แต่สำหรับหนูใช้3คูณ3นะคะ เพราะว่าเด็กเยอะค่ะ แล้วก็กด อย่าลืมไปเลือกคุณภาพนะคะ ตั้งค่าหน้ากระดาษ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดตกลงค่ะ ตกลงเสร็จแล้ว แล้วก็มาเช็คค่ะ A4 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 ครบ ดูค่ะ อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรนะคะ มาเปลี่ยนหน้านี้ค่ะ หลักให้เปลี่ยนเป็นสูงค่ะ คุณภาพการพิมพ์สูงค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ โอเค แล้วก็ สั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ